สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวานๆก็จะมาแชร์วิธีทำเมนู ชาไทยโกโก้ หรือว่าจะเรียกว่าโกโก้ชาไทยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเรียกได้เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เป็นเมนูที่ผสมผสานระหว่างโกโก้ แล้วก็ชาไทย หรือว่าชาเย็นนะคะ วันนี้เราจะทำทั้งสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ก็จะทำเป็นแบบเป็นชั้นเป็น layer เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนที่เราเคยทำไว้แล้วค่ะ และก่อนที่จะไปดูวิธีการทำสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำชากันก่อนเลยค่ะ ก็จะเตรียมถุงกรองเลยนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นถุงกรองเล็กสำหรับชงแก้วต่อแก้วนะคะ แล้วก็ถุงกรองนี่ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลวกน้ำร้อนก่อนใช้งานทุกครั้งค่ะ อันนี้เราก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็จะทำทั้งสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากจะใช้ผงชานะคะ สำหรับผงชาสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เราจะใช้ผงชาไทยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะ หรือว่า หนึ่ง ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และสำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ เราจะใช้ผงชาไทยอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำร้อนนะคะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เราจะใส่น้ำร้อนไปที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เราก็จะราดน้ำร้อนลงไปบนถุงกรองเลยนะคะ ให้ผ่านตัวชาของเราค่ะ ก็ให้ยกถุงกรองขึ้นนิดนึงนะคะ ก็ราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ เราก็จะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ แปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ ให้ยกถุงกรองขึ้นนิดนึงค่ะ ก็ราดไปวนๆนะคะ ให้ทั่วใบชาของเราเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทชาชักชาสลับไปมา ห้าถึงหก รอบนะคะ เพื่อที่น้ำชาของเราจะได้ออกรสชาติที่เข้มข้นขึ้นนะคะ เวลาเราชักชาเทสลับไปมานะคะ ก็ให้ยกถุงกรองขึ้นสูงๆเลยค่ะ เพื่อที่น้ำชาของเราจะได้ไหลลงมาเป็นสายนะคะ น้ำชาของเราจะได้หอมๆค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งสองแก้วเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็บีบสกัดเอาน้ำชาเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำชาทั้งสองแก้วแล้วนะคะ ทั้งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วก็แก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันก่อนเลยนะคะ เราจะทำเป็นชั้นของชาไทยไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นชั้นของโกโก้ค่ะ เราก็จะเริ่มจากน้ำชาของเราเลย จะทำเป็นสูตรที่ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากใส่ก็คือตัดทิ้งได้เลยค่ะ เราก็จะใส่ครีมเทียมไปที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คนน้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมให้ละลายเลยค่ะ พอละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่นมข้นหวานค่ะ ซึ่งจะใส่นมข้นหวานอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ สำหรับใครที่จะทำสูตรที่ไม่ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมนะคะ ให้เพิ่มนมข้นหวานไปที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ มิลลิลิตร ได้เลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเทใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยค่ะ อันนี้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ หลังจากนั้นก็เทน้ำชาของเราใส่แก้วได้เลย จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว พอเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำอีกชั้นหนึ่งก็คือเป็นชั้นของนมนะคะ โดยที่เราจะใส่เป็นนมข้นจืดค่ะ จะใช้นมข้นจืดอยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร ก็ค่อยๆเทนะคะ เทวนๆค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นชั้นบนกันต่อเลยค่ะ โดยจะเป็นชั้นของโกโก้ค่ะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นี้นะคะ เราจะใช้ผงโกโก้อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำร้อนเพื่อที่จะละลายผงโกโก้นะคะ โดยที่จะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็คนผงโกโก้ให้ละลายเลยค่ะ พอผงโกโก้ละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาราดเทใส่ด้านบนของแก้วชาไทยของเราเลยค่ะ ก็จะค่อยๆเทนะคะ ให้เทวนๆค่ะ ในส่วนของน้ำโกโก้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผงเนาะ พอมาละลายกับน้ำร้อนเขาก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่านมจืดที่อยู่ตรงกลางนะคะ พอเวลาเราเทอันนี้อาจจะแยกชั้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขามีน้ำหนักมากกว่านมจืดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะให้แยกชั้นสวยงามก็คือเอาชั้นที่มีน้ำหนักมวลน้ำหนักมากนะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวแก้ว สิบหก ออนซ์เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นชั้นโกโก้ไว้ด้านล่าง แล้วก็เอาชั้นของชาไทยไว้ด้านบนนะคะ อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อาจจะแยกชั้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ ประมาณนี้ก็พอจะใช้ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วแต่จะเลือกทำได้เลย อันนี้ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปทำแก้ว สิบหก ออนซ์กันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นชั้นล่างเป็นโกโก้เนาะ แล้วก็ชั้นบนเป็นชาไทยค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำชาที่เราสกัดน้ำชาไว้ตอนแรกนะคะ สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ ซึ่งแก้ว สิบหก ออนซ์นี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวน้ำชาของเราไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็จะเอาในส่วนของตัวโกโก้ไว้ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเราจะมาทำด้านล่างก่อนนะคะ ก็คือเป็นตัวของน้ำโกโก้ค่ะ ซึ่งแก้ว สิบหก ออนซ์เราจะใช้ผงโกโก้อยู่ที่ สอง ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำร้อน สี่สิบ มิลลิลิตร เพื่อที่จะมาละลายผงโกโก้นะคะ แล้วเราก็ใช้ช้อนคนให้ผงโกโก้ละลายเลยค่ะ พอผงโกโก้ละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเติมในส่วนผสมต่อไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือเป็นครีมเทียมค่ะ เราจะใช้ครีมเทียมอยู่ที่ สอง ช้อนชาค่ะ ถ้าใครไม่อยากใส่ครีมเทียมแล้วก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตัดออกได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย สอง ช้อนชา น้ำตาลทรายนี่ถ้าใครไม่ชอบก็ตัดออกได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปใส่นมข้นหวานแทนค่ะ คนให้ครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายละลายค่ะ พอน้ำตาลทรายกับครีมเทียมละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่นมข้นหวานเลยค่ะ ซึ่งในสูตรนี้เราจะใช้นมข้นหวานอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร ถ้าใครไม่ใส่ครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลทราย เราก็เพิ่มนมข้นหวานไปที่ สามสิบ มิลลิลิตร ได้ค่ะ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะเทใส่แก้ว สิบหก ออนซ์เลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ พอเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแล้วนะคะ จากนั้นชั้นตรงกลางเราก็จะใส่เป็นนมข้นจืดค่ะ โดยนมข้นจืดเราจะใช้อยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ก็ราดลงไปเลยนะคะ หรือใครอยากจะเปลี่ยนนมข้นจืดเป็นนมสดก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ ชั้นบนสุดก็คือเราจะทำเป็นของชั้นชาไทยนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำชาที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ สามารถใช้แบบนี้เทราดลงไปด้านบนได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราต้องการสีที่สดขึ้นนะคะ เราก็จะเติมนมข้นจืดลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่สีจะได้สวยขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำชาของเรานะคะ เทไปด้านบนของแก้วโกโก้เลยค่ะ ก็จะค่อยๆเทนะคะ เทวนๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พอเราเปลี่ยนจากเอาน้ำโกโก้ที่เราทำแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เอาไว้ด้านบนใช่ไหมคะ เราเปลี่ยนเอามาไว้ด้านล่าง ก็จะเห็นการแยกชั้นอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าในส่วนตัวของโกโก้เขามีน้ำหนักค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นน้ำหนักมากเราก็ต้องเอามาไว้ด้านล่างค่ะ ก็จะเห็นการแยกชั้นอย่างชัดเจนแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ อันนี้ก็เริ่มไหลลงมาข้างด้านล่างแล้วนะคะ สำหรับน้ำโกโก้ แต่ก็จะสวยไปอีกแบบนะแบบนี้ค่ะ ก็จะกลายเป็นทูโทนนะคะ ถ้าใครชอบทูโทนก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ หรือถ้าใครชอบเป็นสามชั้นแบบแก้วสิบหก สิบหกออนซ์ก็ทำแบบแก้วสิบหกออนซ์ได้นะคะ ก็ให้เปลี่ยนเป็นน้ำโกโก้มาไว้ด้านล่าง แล้วก็เอาน้ำชาไทยไว้ด้านบนค่ะ ก็จะเห็นการแยกชั้นอย่างชัดเจนนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้ค่ะ หรือถ้าใครที่ไม่อยากทำเป็นชั้นเป็น layer เป็นทูโทนแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำแบบผสมรวมกันตั้งแต่ตอนแรกเลย แล้วค่อยมาเทใส่แก้วน้ำแข็งอันนั้นก็ได้ค่ะ ก็จะไม่ค่อยยุ่งยากเท่ากับขั้นตอนนี้เนาะ แต่ว่าเราทำแบบนี้ก็เพื่อความสวยงามน่าทานขึ้น แล้วก็ดึงดูดลูกค้านะคะ ก็ลองไปทำกันดูได้ค่ะ ส่วนเรื่องรสชาติก็อร่อยไม่แพ้เมนูอื่นเลยนะคะ สำหรับเมนูโกโก้กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ